กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้เนี่ยเรื่องราวใน SmackDown ก็จะมีการชิงแชมป์ Women Tag Team Champion ครับ ลีฟมอร์แกนกับราคิลโรดริเกสจะป้องกันแชมป์กับซอนยาดิเวลแล้วก็เชลซีกรีนการชิงแชมป์ Intercontinental Champion นะครับกุนเทอร์จะเจอกับเซเวียวูดแล้วก็การปล้ำแบบไม่มีกฎกติกานะครับโซโลสโกอาจะเจอกับแมตต์ริดเดิลในคืนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน แต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตขายของกันสักหน่อยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับ จะมีมวยปล้ำไทยทุกคน ซึ่งแขกรับเชิญในอีเวนต์นี้นะครับ เป็นอดีตนักมวยปล้ำชื่อดังจาก wwe ทาจิรินั่นเองนะครับ ใครที่สนใจที่จะมาดูอีเวนต์มวยปล้ำไทยและพบเจอกับทาจิริตัวเป็นๆเนี่ย ก็สามารถเข้าไปจองบัตรได้นะครับ โดยตอนนี้นะครับบัตร ringside เนี่ยหมดแล้วนะครับทุกคนเหลือแค่บัตรโซนธรรมดานะครับ สี่ร้อย บาท ซึ่งสามารถทักเข้าไปในเพจ SETUP Thailand ProWrestling หรือต่อไปทาง ไลน์ ปูมี่มาเนียได้เลยนะครับ และสิทธิพิเศษสำหรับแฟนๆ TOPROPE นะครับ ถ้าติดต่อไปที่ ไลน์ ปูมี่มาเนียแล้วเนี่ย แล้วส่งข้อความว่าพายหิวน่ารักที่สุด จะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาบัตรทันทีนะครับ วันนี้นะครับ SmackDown เริ่มมาด้วยคู่แรก Santos Escobar Rey Mysterio เจอกับ Judgment Day นะครับ ตัวแมตช์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนคือสิ่งที่ดีที่สุดในแมตช์นี้ก็คือเรย์มิสเตริโอนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเคลื่อนไหวได้เร็วมาก ถึงแม้จะเข้ามาเป็นช่วงสั้นๆก็ตามนะครับ แต่ว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยก็มีความที่น่าตื่นเต้นมากๆ เรียกเสียงเชียร์จากคนดูได้ดี ที่เหลือนะครับ การปล้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะดูธรรมดาพอสมควร ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับ ทางด้านของ Judgment Day เนี่ยคือ tag เข้า tag ออกเป็นว่าเล่น แต่ว่าก็ไม่ได้สร้างความน่าสนใจอะไรนะครับ เข้ามากระทืบ สองสาม ที แล้วก็ tag เปลี่ยนคน แล้วก็เข้ามากระทืบ แล้วก็ tag เปลี่ยนคนวนๆอยู่อย่างนี้นะครับ แถมช่วงท้ายของแมตช์เนี่ยก็ค่อนข้างสับสนว่าเกิดอะไรขึ้น และจบไปแบบงงๆนะครับ ตอนจบเนี่ยเดเมียนพีซใส่ Sound of Heaven กดนับสามเอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับเดเมียนพีซบอกว่า วันจันทร์นี้ใน Raw Bad Bunny เนี่ยจะกลับมาและฉันอยากให้นายกลับมาจริงๆ Bad Bunny เพราะว่าฉันมีของขวัญชิ้นสุดท้ายจะให้นาย ตัดภาพมาที่เซเลน่าเวกาเข้ามาหาอดัมเพียสนะครับ เซเลน่าบอกว่า ฟังนะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Draft เนี่ยกำลังเกิดขึ้น ฉันอาจจะต้องแยกจากกลุ่ม เพราะว่าฉันควบคุมมันไม่ได้ แต่ว่าณตอนนี้ฉันสามารถทำบางอย่างได้ ฉันอยากจะขอท้าชิงแชมป์กับเรียริปลีย์ใน Backlash เพราะว่า Backlash เนี่ยจะถูกจัดขึ้นในบ้านเกิดของฉัน ฉันเป็นผู้หญิงคนเดียวในค่ายที่เกิดที่นั่นเพราะงั้นฉันอยากจะทำให้ทุกคนเห็นว่าฉันพร้อมและทำได้ดี เพราะงั้นขอโอกาสให้ฉันได้พิสูจน์ตัวเองหน่อย อดัมเพียสบอกว่าจะไปคุยกับทีมงานให้นะครับและจะแจ้งให้กับเซเรนาทราบ ตัดภาพมาที่คาร์เรนคอสนะครับคอสบอกว่าคุณนากามุระผมไม่เคยทำร้ายใคร แต่การ์ดต่างหากที่กำหนดให้ทำอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละ ดรูว์แมคอินไทร์ถูกจัดการไปแมดแคปเรมิซิโอพวกเขาต่างถูกจัดการ และตอนนี้มันถึงเวลาของคุณแล้ว นากามุระ ตัดภาพมาคู่สองนะครับบรอนสโตแมนริโคเช่เจอกับไวกิ้งเรเดอร์ ตัวแมตช์นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคน คือตัวแมตช์มันมีความงงๆอยู่พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่บรอนสโตแมนเข้ามาปล้ำ คือมันมีความมึนมีความงงตลอดเวลา เหมือนแบบจะต่อยก็ไม่ต่อย จะเดินก็ไม่เดิน ยึกยึกยักยักนะครับทำให้ตัวแมตช์มันมันดูสะดุดตลอดเวลา ถึงแม้ริโคเช่เนี่ยจะเข้ามาและสร้างความตื่นเต้นได้ในภายหลังนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่สามารถลบความสับสนหรือว่าข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในก่อนหน้านี้ได้นะครับ ตอนจบริโคเช่ใส่ Swanton Bomb กดนับ สาม เอาชนะไป คู่ สาม นะครับ ชิงแชมป์ Women Tag Team Champion ลิฟมอร์แกน ราคิลโรดิเกส เจอกับซอนยาดีเวล แล้วก็เชลซีกรีนนะครับ ตัวแมตช์มีความสับสนอีกแล้วทุกคน แล้วแมตช์นี้เนี่ยมีความสับสนในหลาย ๆ เรื่องด้วยนะครับ ในด้านของการปล้ำเนี่ยมันมีการเข้าออกที่วุ่นวายครับ มันมีการทำอะไรหลาย ๆ อย่างบนเวทีที่ไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่ คือเราไม่ค่อยเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันโดนใครโดนอะไรนะครับ เดินเข้าเดินออกเป็นว่าเล่นจนเราสับสนว่าใครเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในเวทีกันแน่ รวมทั้งท่าปล้ำต่างๆ ก็ดูไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่นะครับ ก็เลยทำให้ตัวแมตช์ในการชิงแชมป์เนี่ยดูค่อนข้างที่จะแย่พอสมควร รวมทั้งตอนจบนะครับฝั่งแชมป์เนี่ยกลายเป็นคนโกง เพื่อเอาชนะคู่แข่ง ทั้งๆที่การปล้ำเนี่ยทั้งสองคนกำลังได้เปรียบนะครับผม ตอนจบเนี่ยลีฟมอร์แกนเอาน้ำสาดแล้วก็ลดกดเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่แมตต์ริดเดิลนะครับถูกถามว่าเขาเนี่ยจะเจอกับบัตรไลน์ใน Backlash อยู่แล้วทำไมวันนี้ถึงเสี่ยงขึ้นปล้ำแบบไม่มีกฎกติกานะครับแมตต์ริดเดิลบอกว่าทำไมอะล่ะ ทำไมฉันจะไม่ปล้ำแล้ว ถึงแม้คืนนี้ เค โอ กับเซนจะไม่อยู่ที่นี่ แต่ฉันก็จะสู้กับมัน เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโซโลมันจับฉันฟาดกับโต๊ะ คืนนี้มันจะเป็นการล้างแค้น มันจะเป็นการปล้ำแบบไม่มีกฎกติกา และคืนนี้โซโลนี่แหละ จะเป็นคนถูกฟาดกับโต๊ะ คู่ สี่ นะครับ ชิงแชมป์ Intercontinental Champion กุนเทอร์เจอกับเซเวียวูด ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือมันเป็นแมตช์ที่ไม่ได้แย่ การอัดกันมันมีความหนักที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับท่าต่างๆก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี แถมยังพยายามทำให้ช่วงลุ้นเนี่ยออกมาน่าสนุกอีกด้วยนะครับ แต่ถึงแม้จะดี แต่ว่าเรามองว่าแมตช์นี้เนี่ยมันค่อนข้างมีความกลางๆมากไปหน่อยทุกคน คือจะอัดกันหนักก็ก็ไม่ได้สุดทาง จะต่อเนื่องก็ต่อเนื่องไม่สุด จะลุ้นมันก็ตื่นเต้นไม่สุด เหมือนกับว่าในแมตช์เนี่ยมันมีทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรเป็นจุดเด่นแบบจริง ๆ จังๆเลยในแมตช์มันก็เลยกลายเป็นแมตช์ที่ปล้ำกันโอเค แต่ว่าไม่ได้มีความสนุกไปในทางใดทางหนึ่งนะครับ ตอนจบกุนเทอร์ใส่ Sleeper Hold เอาชนะไปได้ แต่ภาพมาที่อูโซเปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับ อูโซบอกว่าโอไฮโอ Bloodline อยู่ในเมืองของพวกนายแล้ว เอาละหลังจากจบ WrestleMania มีแต่คนถามพวกเราว่ารู้สึกยังไงบ้างที่แพ้ พวกนายเสียใจไหม พวกนายโกรธหรือเปล่า พวกนายวางแผนจะทำอะไรต่อไป อย่างเดียวที่พวกเราจะทำก็คือทำตามเป้าหมาย พวกเราจะมีแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ใน Backlash แถมสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการ rematch อีกด้วย มันคือ WrestleMania Rematch มันคือ Uso Rematch และมันคือการ rematch ที่จะนำแชมป์กลับมาสู่ท่านหัวหน้าเผ่าโรมันเรนส์ และตอนนี้ถึงเวลาของการทำลายล้าง ขอต้อนรับโซโลสคัว คู่ห้านะครับ การปล้ำแบบไม่มีกฎกติกาโซโลสคัวเจอกับแมตต์ริดเดิล ตัวแมตช์โอเคนะครับ มันมีการอัดกันที่ค่อนข้างที่จะสนุกสนาน เพราะว่ามีอุปกรณ์เข้ามาช่วยนะครับ แต่ว่าด้วยที่ทั้งสองคนน่ะไม่ได้เป็นนักมวยปล้ำที่ที่ปล้ำหนักที่สไตล์แรงนะครับ ก็เลยทำให้ช่วงที่มีอาวุธกับไม่มีอาวุธเนี่ยมันค่อนข้างมี damage ที่ห่างกันมากพอสมควรทุกคนทำให้เรารู้สึกว่าเออการโจมตีมือเปล่าบางอันเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับแล้วมันก็ไม่ได้เสริมสร้างความสนุกสักเท่าไหร่ ถึงแม้มันจะพยายามมีช่วงที่ใช้อาวุธหนักๆ อย่างการทุ่มใส่เก้าอี้ อย่างการเอาไมเคนโดตีกัน อย่างการเอาโต๊ะทับกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันก็ต่างจากช่วงการใช้มือเปล่าในการสู้กันอยู่ดีนะครับผม แต่ว่าโดยรวมตัวแมตช์ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ดูได้เพลินๆนะครับ ตอนจบโซโลใส่ Solo Spike กดนับ สาม เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับอูโซเนี่ยเข้ามาใส่ วัน ดี ริดเดิลอัดกับโต๊ะ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ เหตุการณ์แรกเซเลนาเวกาจะชิงแชมป์กับเรียริปลีย์ใน Backlash เหตุการณ์ที่สองนะครับคาเรนคอร์สประกาศศึกกับนากามุระ เหตุการณ์ที่สามนะครับเซธโรลลินจะเจอกับโอมอสใน Backlash และเหตุการณ์ที่สี่นะครับอูโซเข้ามาเล่นงานแมตต์ริดเดิล สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกซานโตสเอสโคบาเรเมซิโอเจอกับจัสเมนเดย์จัสเมนเดย์สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สองบรอนสโตแมนริโคเช่เจอกับไวกิ้งเรเดอร์บรอนสโตแมนกับริโคเช่เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สามชิงแชมป์ Women Tag Team Champion ลิฟมอร์แกนราคิลโรดิเกสเจอกับซอนยาดิเวลแล้วก็เชลซีกรีนลิฟมอร์แกนกับราคิลโรดิเกสสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลกุนเทอร์เจอกับเซเวียวูดกุนเทอร์เนี่ยสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ และคู่ที่ห้าการปล้ำแบบไม่มีกฎกติกาโซโลสุโคอาเจอกับแมตต์ริดเดิลโซโลสุโคอาสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่าไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ทุกคน คือมันมีข้อผิดพลาดให้เห็นตลอดในทุกๆแมตช์นะครับ โดยเฉพาะคู่ของบรอนสโตแมนที่ปกติแล้วเนี่ยคู่นี้เนี่ยบรอนสโตแมนจะออกมาเป็นพักๆเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในแมตช์สัปดาห์นี้เนี่ยบรอนสโตแมนกลายเป็นตัวยืนของแมตช์ก็เลยทำให้เห็นว่า skill การปล้ำของเขามีปัญหาแค่ไหนนะครับ ทั้งการเข้าที่ผิดจังหวะความยึกยึกยักยักที่ดูทำอะไรไม่ถูก คือพอมันเป็นอะไรที่เขาจะต้องจัดการบนเวทีต้องตัดสินใจเนี่ยบรอนสโตแมนก็ไม่สามารถทำออกมาได้ดีเลยนะครับ จะทำได้ดีก็แค่พวกท่าประจำที่ทำเป็นประจำเท่านั้นนะครับ อย่างพวกท่าวิ่งชน ท่า power slam นู่นนี่นั่น มันก็เลยส่งผลให้ตัวแมตช์เนี่ยดูมีปัญหากวนใจเราตลอดทั้งแมตช์นะครับ ในด้านของการชิงแชมป์ Intercontinental นะครับต้องบอกว่าแมตช์นี้เนี่ยมันค่อนข้างน่าเสียดายนะทุกคน เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่มีฝีมือนะครับแต่ว่าการวางแมตช์ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะพลาดไปสักหน่อย เพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยากที่จะให้ทั้งสองคนเนี่ยโดดเด่นเท่าๆกันนะครับซึ่งมันเป็นไอเดียที่ดีนะแต่เรามองว่ามันเป็นการเปลี่ยนตัวตนของทั้งสองคนมากเกินไป เซียวิวูดนะครับในแมตช์นี้เนี่ยมีการปล้ำที่เน้นไปในการ strike เป็นหลัก เตะหนัก ต่อยหนัก พยายามตบสวน พยายามวิ่งบวกนะครับซึ่งปกติแล้วพี่แกะไม่ได้ปล้ำแบบนี้ การปล้ำจะเน้นไปที่การเคลื่อนไหวที่ smooth ต่อเนื่อง และจบด้วยจังหวะโจมตีที่สวยงามมากกว่านะครับแต่พอมาเป็นแมตช์นี้เนี่ยมีการพยายามเอากำลังไปพุ่งชนกับกุนเทอร์ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเป็นสักเท่าไหร่นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเซเววูดเนี่ยปล้ำผิดฟอร์มจากที่ตัวเองปล้ำมาโดยตลอด มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์ดูไม่ได้ smooth ดูไม่ได้สร้างสรรค์ ดูไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะครับ ในช่วงที่พยายามทำให้ลุ้นในช่วงสุดท้ายก็มีการใช้ท่าที่พลิกไปพลิกมา แต่ว่ามันไม่ได้ฟูมฟักความลุ้นของแมตช์ให้มันมากขึ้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 นนะครับ คือกระโดดทิ้งขาจากเชือกเส้นสามมาลุ้นนับ สองจุดเก้า แต่ว่าท่าต่อมากลายเป็นท่ารวบกด แล้วก็kick out ใน หนึ่ง หรือ สอง อะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์ดู drop ลงไปทั้งๆที่มันเป็นจังหวะที่ควรจะ hype มากแท้ๆ ในด้านของเนื้อเรื่องนะครับ SmackDown สัปดาห์นี้ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรเลยทุกคน คือไม่ได้มีอะไรจริงๆอ่ะ เนื้อเรื่องของ แอล ดับเบิลยู โอ กับ Judgment Day ก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้านะครับ ซานโตส เอสโคบาก็ออกมาแพ้เปล่าๆอีกสัปดาห์เป็นการฆ่าเวลาไป แล้วก็จบลงด้วยการโปรโมทว่าเออแบดบันนี่จะมาใน Raw นะ รอดูกันนะทุกคน มีแค่นี้เลยนะครับ ส่วนในด้านของเซเลนาเวกานะครับ อันนี้อาจจะมองว่าเป็นเนื้อเรื่องก็ได้แหละ เพราะว่าเอาจริงๆคือทั้งสองคนเนี่ยเขามีการคอมเมนต์กันมาตลอดอยู่แล้วนะครับ ในช่วงที่ Judgment Day กับ Legado del Fantasma เนี่ยซัดหน้ากัน ก็มีการคอมเมนต์กันอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นเป็นเหมือนแบบ เป็นผู้หญิงของทั้งสองกลุ่มเนาะ ลักษณะของเกาะสองกลุ่มนี้มันคล้ายๆกัน แล้วก็มีการลงไม้ลงมือกันบ้างนิดๆหน่อยๆอยู่แล้วเป็นประจำนะครับ เพียงแต่ เอ่อมันไม่ได้มีการเผชิญหน้ากันแบบจริงๆจังๆสักเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยกลายเป็นการปูเนื้อเรื่องเงียบๆมาหลายสัปดาห์พอสมควร แล้วก็จบลงด้วยการท้าชิงนะครับ มันเหมือนจะดูมีอะไรนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้มีอะไร เพราะว่าอย่าลืมว่านี่คือแชมป์หญิงเส้นเดียวนะ ที่ที่อาจจะได้ชิงใน Backlash นะครับ เพราะว่าในทางของเบียนก้าเบแลยังไม่มีอะไรโผล่มาเลยมั้ง ฝั่งนั้นเนี่ยยังเป็นเบกกี้กับทริสตาตัสที่มีปัญหากันอยู่เลยนะครับ เบียนก้าเบแลจบเรื่องกับอสุกะแล้วก็หายไปไม่ได้มีอะไรสักเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยเปลี่ยนเนี่ยเป็นการชิงแชมป์หญิงที่ไม่มีอะไรซะอย่างนั้น เป็นเนื้อเรื่องเงียบๆ ไม่แม้กระทั่งได้โปรโม อยู่ดีๆก็ท้าชิงแล้วก็ได้ท้าเจอนะครับ มีแค่การคอมเมนต์กันข้างเวทีแค่นั้น เรามองว่า ตามมูลค่าของแชมป์อ่ะถ้าเราพูดตามมูลค่าของแชมป์เลยมันคือแชมป์โลกฝั่งหญิงนะเว้ย แต่ว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะ ไม่มีอะไรมากๆอ่ะมันไม่ได้มีการคัดกรองไม่ได้มีการส่งเสริมว่าแบบเชี่ยนี่คือแชมป์หญิงมันจะต้องเป็นเนื้อเรื่องแบบแชมป์โลกดิวะมันจะต้องเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจดิวะคือแม่งกลายเป็นว่าแชมป์อินเตอร์เนื้อเรื่องน่าสนใจกว่าแชมป์หญิงด้วยซ้ำนะครับคือก่อนหน้านี้คือก่อนหน้า WrestleMania เนี่ยโอเคเรียริปลีย์มีเนื้อเรื่องนู่นนี่นั่นเป็น Royal Rumble พูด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 ออกมาท้าออกมานู่นนี่นั่นได้ชิงแชมป์กันใน WrestleMania พอได้แชมป์ปุ๊บก็จบไป เรียริปลีย์ก็ก็ถือเข็มขัดมองหน้าคนไปทั่วนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรเป็นจริงเป็นจังแล้ว ก็เซเลน่ามาท้าแล้วไม่ได้ท้าเพราะว่าเหตุผลของการเผชิญหน้าด้วยท้าเพราะว่ามึงจัดในบ้านเกิดกูเพราะฉะนั้นให้กูชิงแชมป์เราเลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยเนื้อเรื่องมึงจะเอาแบบนี้จริงๆเหรอ แต่ถึงแม้เนื้อเรื่องของแชมป์หญิงเนี่ยมันจะแย่แค่ไหนนะครับก็ไม่มีอะไรแย่ไปกว่าแมตช์จับยัดแบบบัดซบนะครับที่เอาเซธโรลลินมาเจอกับโอมอส คือทั้งสองคนแม่งไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย <laughs> นึกออกปะแม่งอยู่กันคนละจักรวาลด้วยซ้ำเซธเพิ่งเจอกับเดอะมิซไปใน Raw นะครับซึ่งการปล้ำแมตช์นั้นอ่ะมันก็เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้มีเนื้อเรื่องเช่นเดียวกันเลย ถึงแม้จะจบด้วยชัยชนะของเซธอะแต่ว่าประเด็นก็คือมันไม่ได้นำไปสู่อะไรเลยนะครับการชนะมันจบลงตรงนั้นแล้วทุกอย่างก็จบลงตรงนั้น มันเป็นแมตช์ที่ใช้ได้แหละไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าไม่ได้ส่งต่ออะไรมาทั้งทั้งที่ เซธโรลลินอ่ะเป็นเป็นนักมวยปล้ำที่เรียกเสียงเชียร์จากคนดูได้ดีที่สุดคนหนึ่งในโชว์นะ แถมโอมอสก็ยังไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างนะครับคือไม่ได้มีการแบบห่อออกมาลอบทำร้ายออกมามองหน้าออกมาด่าเซธโรลลินไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกันเลยและอยู่ดีๆก็ก็มาเจอกันประกาศกันแบบงงๆนะครับคือเรารู้สึกว่าเอาออมอสไปเจอกับ มุสตาฟาอาลีดอฟซิกเลอร์สองรุมหนึ่งใน Backlash น่าจะยังดูมีเหตุผลซะมากกว่าเพราะว่าเพราะว่าโอมอสมันกระทืบสองคนนี้เละเทะไปแล้วนึกออกไหมไอ้สองคนนี้ก็แบบเอ้ยมีปัญหากันนู่นนี่นั่นดอกแดกดอกแดกอาลีคิดปวกอ่ะแล้วอ่ะมึงสองคนก็ไปรวมตัวกันไปสู้กับโอมอสอาจจะแพ้หรือจะหักหลังกันเองก็แล้วแต่พวกมึงนะครับมันก็ยังดูมีเนื้อเรื่องมีต้นสายปลายเหตุแต่ว่าเซธโรลลินกับโอมอสไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะนะครับเรารู้สึกว่า เซธโรลลินน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนับตั้งแต่เอ่อ Raw หลัง WrestleMania ที่ช่วง cut promo ของพี่แกถูกตัดออกนะครับแล้วแกก็ยืนบ่นอยู่กับทีมงานข้างเวทีพอเสร็จก็หายไปสัปดาห์ถัดมาเซธก็ออกมาปล้ำเด๋อๆนะครับสู้กับเดอะมิดชนะไปแล้วก็จบและอยู่ดีๆก็ถูกประกาศเข้า Backlash เหมือนกับแบบว่า มีปัญหาแต่ว่ายังไงก็ต้องใช้อยู่ดี เพราะว่าเซธ โรลลินก็เป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำที่มีฝีมือ แล้วก็สามารถทำให้โชว์ดูดีขึ้นได้ แล้วก็ไม่มีอะไรทำก็ยัดแม่งลงไปเจอกับโอมอสแล้วกันนะครับ คือ เอาจริงๆผมมองว่าตอนนี้เนี่ยตั้งแต่วินส์แม็กแมนกลับมานะครับ ทุกอย่างมันเริ่มดูแปลกๆไปหมดทุกคน เหมือนกับว่ามันมีเกมการเมืองเกิดขึ้นแล้วณตอนนี้นะครับ และนักมวยปล้ำคนไหนที่เป็นลูกรักของใครเนี่ยก็ต้องระวังตัวไว้ให้ดี คือ ผมไม่ได้มองแค่ว่า เอ้ยวินส์เนี่ยเป็นคนที่ทำให้ wwe เละเทะนะ แต่ว่าผมก็มองว่า Triple H อ่ะก็ทำให้ wwe เละเทะเช่นเดียวกันนะครับ คือในด้านของตัวแมตช์เนี่ยทางทางของ Triple H ทำได้ดีกว่านะครับ คือมันมีความสนุกมากขึ้น อันนี้ก็ต้องยอมรับกัน อย่างใน WrestleMania คืนแรกก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ คืนที่สองอาจจะแย่หน่อย แต่ว่าการปล้ำมันก็สนุกกว่า WrestleMania เอ่อปีที่ผ่านๆมาหลายๆปีนะครับ แต่ว่าในมุมนึงนะฮะก็ต้องบอกว่า Triple H เองก็มีความเอาลูกรักของตัวเองมาโดดเด่นค่อนข้างมากเช่นกัน โดยที่ไม่ได้สนใจเนื้อเรื่อง ไม่ได้สนใจสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ถ้ามองว่า Vince McMahon มี Omos มี Roman Reigns นะครับ Triple H ก็มี Karrion Kross อะนึกออกปะคือปล้ำห่วยพอกัน แต่ว่าได้รับการผลักดันเหลือเกิน อย่างไอ้ครอสเนี่ย โอ้โห ทุกอย่างโดดเด่นมีเอฟเฟกต์ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าการปล้ำคนดูไม่ซื้ออะ ในกรณีนี้เนี่ย เอ่อ ถ้ามองในด้านของดรู แมคอินไทร์เนี่ยยิ่งหนักเลยทุกคน เพราะเรารู้สึกว่า เอ่อ มันเห็นชัดมากๆนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ Triple H เข้ามาคุมเนี่ย เอ่อ ดรู แมคอินไทร์ก็โดนโยนออกไปจากสารระบบ คือหายไปเลยอะนึกออกปะในตอนที่ Triple H เข้ามาคุมแรกๆเนี่ย อยู่ดีๆ ดรู แมคอินไทร์ก็โดนโยนไปที่ SmackDown นะครับ โดยที่ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรนะ คือย้ายมา SmackDown แล้วก็แบบ ฮะ วันนี้เนี่ยฉันจะมาอยู่ที่ SmackDown แล้วก็หายไปจากจอเป็นเดือนๆนะครับ ทั้งๆที่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไร ทั้งๆที่ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรที่จะต้องหายไป อยู่ดีๆก็หายไป นะครับ แล้วพอกลับมาก็มามีเนื้อเรื่องกับ Kross ใช่ป่ะ ก็โดนกระทืบเป็นหลัก แล้วก็พอเสร็จจาก Kross ก็มาอยู่ในกลุ่มของเชมัส ซึ่งแม่งก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ใช่ไหมถึงแม้จะมีการชิงแชมป์ tag team อ่ามีการจับคู่กับเชมัสสู้กับคนนั้นสู้กับคนนี้ตีกับอิมพีเรียมนู่นนี่นั่น แต่สุดท้าย ดรู แมคอินไทร์ก็เป็นส่วนเกินของกลุ่มอยู่ดีนะครับ เรื่องราวเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่างๆ มันเป็นการผลักดันเชมัสมากกว่าดรู แมคอินไทร์อยู่ดีนะครับ ซึ่งเชมัสก็เป็นลูกรักของ Triple H เหมือนกัน ดังนั้นเรามองว่าถึงแม้ Triple H จะสามารถเข้ามาปรับปรุงหลาย ๆ อย่างให้ดีขึ้น แต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียอยู่มากพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะการเซ็นนักมวยปล้ำที่ที่ไม่ได้มีประโยชน์กลับมาอย่างมากมายอ่ะนะครับ อย่างเช่นบรอนสัน รีดอย่างเช่นเชลซีกรีน มิชิน แคนดิดลาเล เด็กสเตอร์ลูมิส จอห์นนี่กากาโน แล้วก็อีกหลาย ๆ คนที่เรามองว่าเขาเซ็นกลับมาแต่เขาใช้ประโยชน์จากนักมวยปล้ำเหล่านี้ไม่ได้ นะครับ คือไม่สามารถเรียกความสนใจจากคนดูได้ บางคนปล้ำให้ดียังไม่ได้ด้วยซ้ำนึกออกไหม บางคนกลับมายังไม่ทันมี Storyline ที่ส่งเสริมเลยคนอีกคนนึงแม่งกลับมาแล้วแม่งทับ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 กันแล้วก็หยิบมาใช้ประโยชน์ไม่ได้สักคนนะครับทีนี้ พอวินแม็กแมนกลับมาอำนาจของทั้งสองคนมันน่าจะถือว่าใกล้เคียงกันมั้งมันก็เลยมีเกมการเมืองตีกันนะครับจนสุดท้ายเนี่ยโชว์ก็เริ่มมีความเละเทะให้เห็น อย่างโอมอสเนี่ยมันก็หายไปเป็นเดือนๆเหมือนกันนะตอนที่ Triple H กลับมาเข้ามาคุมอ่ะตอนที่วินไม่มีอำนาจเนี่ยโอมอสมันก็โดนดีดออกไปจากสารระบบเลยหายไปเลยนะครับและอยู่ดีๆพอวินเริ่มกลับมาหลังฉากไอโอมอสนี่ก็โผล่มานะครับแล้วก็เนี่ย อยู่ดีๆก็โดดเข้าไปใน Backlash โดยที่โดยที่ไม่มีอะไรบ๊อบบี้แลชลีย์ก็ก็เจ๊งกระบงตามกันไป นึกออกไหมเรามองว่ามันค่อนข้างน่าเสียดายอ่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มันเหมือนกับกำลังจะดีขึ้นกำลังจะดีขึ้นกำลังจะดีขึ้นและตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าทุกอย่างกำลังจะกลับมาเละเทะเหมือนเดิมนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเกมการเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะ หาทางออกยังไงนะครับเพราะเราคิดว่า ถ้าวินกับแบงค์แมนกลับมารอบนี้มันก็ไม่ได้จะต้องหายไปแล้วอะนึกออกไหมเพราะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ถูกขายไปแล้วให้กับ ยู เอฟ ซี นะครับซึ่งเหมือนกับว่าทาง ยู เอฟ ซี เนี่ยก็ให้วินกลับมาเป็นคนดูแลเรื่องของ Creative แล้วก็ให้ Triple H อยู่ในนั้นด้วยทีนี้มันก็เหมือนกับว่ามันจะมีการตีกันไกลๆหรือเปล่าอันเนี้ยก็ไม่รู้นะครับก็ต้องรอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากนี้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ SmackDown ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ